สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาย่าง ย่างหาเบิ่งผักเนาะจ้ะ ย่างหาเบิ่งผัก แต่ว่าบ่ได้เอาถุงมา คันเจอผักจักสิเอาไปจั่งใด แถวนี้พี่น้อยเคยมาเก็บผักไอ้ยอดสะเดา เก็บผักสะเดา เก็บยอดฮอบ แต่ว่ามีบ่ได้มาโดนแล้วจ้ะ ฮกๆ เลยค่ะ บ่ได้มาตัดแต่หญ้าตรงนี้ เบิ่งไอ้ต้นไอ้นี่ ต้นผักบุ้ง ใหญ่หมดแล้วจ้ะ เฒ่าหมดแล้ว แต่ก็ที่ว่าเฒ่าก็บ่ปานใดดอกเนาะ ยอดมันก็ยังเก็บไปกินได้อยู่เด้ เก็บไปต้มใส่ปลานะ ต้นมันใหญ่เด้จ้ะ ท่วมหัวเฮาพุ้นเด้ต้นมัน ผักบุ้งฝรั่ง ใหญ่คือฝรั่งอะเนาะ ก็เอิ้นไป ผักบุ้งฝรั่ง ผักชีล้อมเด้นี่ ผักชีล้อมน้ำ ผักชีล้อมน้ำ ผักชีล้อมโคก หอม ผักชีอันนี้หอม อู้ ต้นงามๆ เลย มันอยู่ใกล้น้ำมันก็เลยงาม นี่ค่ะ อู้ ต้นอวบๆ กำลังอันพ่อเอาไปนึ่งใส่ปลา นึ่งใส่ปลา ดับกลิ่นคาว มาถ่ายเบิ่งมื้อนี้ บ่เก็บดอก เพราะว่าบ่ได้เอาถุงมาใส่ กะว่ามาย่างออกกำลังกาย บ่เขียวชอุ่มดีบ่ เงียบแท้เนาะบัดนี้นะ ย่างอยู่ผู้เดียวแท้เนาะ ส่วนลูกมาก็บ่มา ต้นไม้สองข้างทาง เนเธอร์แลนด์ต้นไม้หลาย ประเทศเนเธอร์แลนด์ มีแต่ป่าไม้ ต้นไม้มันก็สูงส่ำกันเด้จ้ะ ต้นนี้ตรง บ่คดบ่โค้งเด้ ต้นไม้เมืองเนเธอร์แลนด์ ผักกูดหรือว่าผักต้นเฟิร์นนี่แหละเนาะมันก็ใหญ่หมดแล้วล่ะ เห็นบ่จ้ะ บางคนก็ว่ากินได้บางคนก็ว่ากินบ่ได้ ก็เลยบ่กินดีกว่า ว่านั่นต้นที่มันมีขน ห้ามกิน คันต้นที่มันบ่มีขนจั่งกิน แต่ว่าอันนี้มันก็บ่มีขนดอกแต่ว่า มันหากบ่ขึ้นเป็นกอคือจั่งที่เห็นเขาเก็บเนาะ มันขึ้นเป็นต้นเดี่ยวๆแล้วก็ขึ้น ถี่ๆกันนั่นล่ะ ก็เลยแบบ บ่มั่นใจก็บ่ต้องกินมันค่ะ อากาศก็หนาวๆแล้วมื้อนี้ บ่มีแดด อากาศเป็นอึมครึม เป็นลมๆ เย็นๆจักหน่อย รถจะมาแล่นเร็วแท้นี่ ถนนอันนี้มันเขาบ่ให้แล่นเร็ว ถนนมันแคบ มันแคบแล้วก็มันก็อยู่ใกล้ไอ้ บ้านคนเฒ่าบ้านไอ้ดูแลคนเฒ่านะบางเทื่อเขาก็ คนเฒ่าก็เข็นรถออกมาย่าง ตามถนนจั่งซี้ จั่งพี่น้อยจั่งซี้ออกมาย่าง คนเฒ่าออกมาย่าง มันขับได้แค่50 40 50เฮ้ยนี่แดดออกแล้ว ส่งอุ่นๆจักหน่อย เบิ่งไอ้ต้นไอ้นั่น เห็นบ่ ต้นไอ้ผัก ต้นดอกแค ดอกแค ดก ดกดกดก <laughs> หลายคักแต่มันสูงเด้จ้ะเบิ่งจั่งซี้คือบ่สูงแต่ว่า เอาบ่ถึงจ้ะ เอาบ่ถึงปล่อยไว้นี่ล่ะ โอเคจ้ะกลับบ้านก่อนจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนสวัสดีจ้า